สงสัยเกิดอยู่บนสวรรค์แล้วก็เป็นนาง
เป็นนางไม้เป็นนาง
นาง เป็นนางตำตำผ้าอยู่บนสวรรค์น่ะทอผ้าให้พระอินทร์ใส่
นาง เอาลงอีกลงอีกเอาทางนี้ลงอีกลูก
อืม อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาช่วยเนาะมันยืดหยุ่นเนาะ
นี่หนู
แต่
อืม
ลงไอ้นี่ลงอีก
ก่อนจะเป็นเชือกเลย
อะไร
ฟืมอ่ะ เดี๋ยวมันขูดใหม่
อืม
ตัวนี้คือเราเราต้องมีออเดอร์มาแล้วใช่ไหมคะนี่หรือยังไง
ครับออเดอร์มาบ้างครับทำเก็บไว้บ้าง
อ๋อ
ยายเหยียบมันเป็นที่ไหน
อืม การใส่เป็นรูรูอย่างนี้มันคืออะไรมันมันลักษณะว่ามันจะขึ้นลายแบบนี้ให้เราใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
มียกดอกด้วย
เหยียบนู่น นู่นไอ้ครูเขาก็เหยียบขานู่น เหยียบขา เหยียบสามสองสองหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามอะไรยายเหยียบไม่เป็น
อ๋อ ก็นั่งตามอยู่ตอนกลางคืนเหรอปุ้งปังปุ้งปังอยู่นี่เลยเนาะ
ยก
จ้ากลางคืนก็สามสี่ทุ่ม
แล้วไหมในการไปซื้อไหมมานี่แพงไหมคะยายไหม
ไม่รู้ร้านเขาซื้อเนี่ย
อ๋อแล้วก้างนี้เอาเอาเงินจากไหนไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ครั้งหนึ่งเยอะไหม
เยอะครับเกือบเป็นหมื่น
โอ้แล้วเราได้ตังค์จากไหนมาลงทุนหรือทำอย่างเงี้ย
ก็อาจารย์ที่รู้จักก็ช่วยออกเงินให้บ้าง
อ๋อ
ลงให้ลงอันนี้นิดนึง
ทำไมเขา ทำไมเขาจำเหยียบได้เนาะ
อืม
จำเหยียบได้
เออทำไมเขาจำเหยียบได้
เพราะอย่างที่ว่า เวลาเราทำอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าเออเราต้องเหยียบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ของมัน
อย่าอย่านั่นอะไร อย่าเหยียบมันเป็นที่ไหน จำไม่ได้ แต่เจ้าของเขาทำ
อืม
เหมือนอีกคนหนึ่งก็ทำอยู่บ้านอะไรบ้านกระโพบ้านอะไรนะก็ใส่ผ้าถุงด้วยนะก็เป็นผู้ชายใส่ผ้าถุงก็เคี่ยวหมากระแชะกระแชะนะปุ๊บปังปุ๊บปังปุ๊บปังเออกระเทอเลยนะ
อะไรก็เสร็จ อะไรก็เสร็จเลย
เอ้ย
ไอ้ที่เกิด
เออแต่ก็ทำได้สวยโอ้ยสวยจริงๆผู้ชายทำไมนี่สวยมาก
นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความอัศจรรย์อันหนึ่งนะคะของที่เกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินสยามนะคะ ก็คือเด็กนะคะอายุไม่กี่สิบปีนะคะสามารถที่จะ
สิบสามปี
สิบสามปีนะคะชื่อคุณอะไรนะคะ
กสิเดชทองรินครับ
เอ่อเด็กชาย ชื่ออะไรนะ
กสิเดชทอง
กสิเดชทอง
กสิเดช
กสิเดชทอง
ทองนรินทร์
ทองนรินทร์
ทองนรินทร์นะคะ
กสิเดชทองนรินทร์
ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าถ้าสามารถไอ้ทอผ้ายกอะไรนะ
ลายดอกมะลิครับ
ลายดอกมะลินะคะ เป็นการยกดอกได้อย่างอัศจรรย์นะคะ
อืม
เกิดขึ้นแล้วนะคะที่สุรินทร์นะคะ วิดีโอนี้จะถูกแท็กไปยังศูนย์ข่าว พี บี เอส ประเทศไทยนะคะ แล้วก็กรมประชาสัมพันธ์กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ให้มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย อะไรคือการอนุรักษ์ที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะ
อ่า
อันนะคะ แล้วท่านจะไปดูฝั่งนู้นนะคะ ว่า ท่านก็จะคาดการณ์ได้เลยว่าท่านจะเห็นคนนี้อีกกี่สิบปีนะคะ ก็นับวันได้ แล้วนี่คือผู้สานต่อนะคะ คุณยายคุณยายอะไรคะ
อันนี้คือคุณยายนะคะคุณยายอายุเจ็ดสิบ
นะคะ
เจ็ดสิบห้าแล้วใช่ไหมยาย
เจ็ดสิบ
แปด
เจ็ดสิบ
ห้าแล้วเจ็ด
ค่ะ
แปดแล้ว
สิบแปดแล้วนะคะ
นะ
คุณยายเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับหลานชายนะคะ คุณยายเป็นครูครูทมนะ อืม เป็นครูทม
ครูเกแล้วครูมองไม่เห็น
คุณครูก็เลยสุขภาพตาไปละว่างั้น
ค่ะ
ได้
ต่ำแล้ว
หยิบยกช่วยนะคะ ให้ ทีนี้เกิดความอัศจรรย์อย่างหนึ่งว่าหากทุกท่านนะคะ พร้อมที่จะออเดอร์นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งลวดลายแล้วก็ เอ่อ ออเดอร์มาได้ แต่ว่าการออเดอร์นี่ก็คือจะมีความอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือท่านออเดอร์ กรุณาออเดอร์มาพร้อมส่งด้ายไหมมาด้วยนะคะ เนื่องจากไม่มีงบงบซื้อนะคะ มาพร้อมกับไหมกับลวดลายนะคะ เป็นแพ็กเกจ ว่างั้น ก็น้องๆเขาก็จะได้ใช้เวลาช่วงหลังจากเลิกเรียนนะคะ มาทำ เรียกว่าอะไรนะคะ ก็มาจะได้แบบว่าจัดการเรื่องฟืมเรื่องฟันเรื่องนั่นเรื่องนี้ออกแบบลวดลาย แล้วก็จะได้มานั่งทำตอนกลางคืนนะคะ ถือว่าเป็นเป็น เรียกว่าเย็นมาก็ได้นั่ง นั่งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการทำสมาธิ
รีแลกซ์สมองเนาะ เอออะไรอย่างเงี้ย เปิดเปิดอันนี้จริงๆน่าจะมีวิทยุหรือว่าน่าจะมีเทป
นะคะ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
เปิดดนตรีหรือเปิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะยายเนาะ
ไม่นานคงจะเป็นบทสวดมนต์ค่ะฉันว่า
เออเปิดบทสวดมนต์เย็นๆเนาะยายเนาะหรือ
อืม
ทำนองปี่พาทย์อะไรตัวเองไปแล้วก็อู้ทำได้เร็วนะ
นะคะ ใช่ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากส่งเสริมว่าหากเราจะไปซื้อจากร้านที่คนทำในราคาสูงๆนะ ก็สามารถออเดอร์จาก เด็กนักเรียนนะคะ
อืม
ได้ แต่ให้ท่านบอกขนาดบอกชนิดผ้าพันคอ ดิฉันเองก็จะออเดอร์เขาในเรื่องของ
อันนี้เขาบอกอันนี้จะทำเป็นสบายเหรอหรือไง
เอ่อ ผ้าลายนาคราชนะคะ
ผ้าคลุมไหล่ครับ
อ๋อผ้าคลุมไหล่
ประมาณนั้น
มีอีกลายแต่ยังไม่ทอ
อ๋อแล้วแล้วถ้าเป็นทำเป็นผ้าถุงล่ะ
อืม
ผ้าถุงก็ ตอนนี้กำลังจะลงผ้าถุงลายมัดหมี่ครับ
อื
ลายมัดหมี่
ม
ลายมันมีพวกนี้เลย
อืม
อืม
เดี๋ยวส่งไปให้ดูด้วยนะลายมัดหมี่นะ
ครับ
เห็นไหมคะ ทุกท่านจะเกิดความอัศจรรย์พันลึกไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปซื้อจากร้านที่ขายนะคะ ซื้อจากคนทอเลยค่ะ ส่งเสริมภูมิปัญญาเด็กให้เด็กรุ่นใหม่มีงานทำ แล้วสิ่งนี้ก็จะไปต่อได้ค่ะ
แล้วก็อยู่กับยายได้ดูแลยายเนาะดูแลพ่อแม่อะไรอย่างนี้ได้แล้วก็มีรายได้
ถูกต้องค่ะ เพราะเด็กเหล่านี้เขาจะใช้เวลาจากการไปเล่นเขามานั่งทำงานตอนเย็น ดังนั้นเราต้องคิดดูว่าการที่เราจะทำ พัฒนาสิ่งนี้ให้ยั่งยืน เราต้องส่งเสริมคนเขาทำก่อน ไม่งั้นมันมัน ไม่งั้นมันก็พอเขาไม่มีทุนทำไม่มีเวลาทำหรือไม่มีกระจิตกระใจทำปั๊บเขาก็ไม่รู้จะทำไปทำไม
อืม
ดังนั้นเขาเขาจะได้เห็นคุณค่าของตรงนี้
มันก็เตียวสันก็จ้า
นะคะ เริ่มนะคะ ซึ่งดิฉันก็จะเป็นคนแรกที่ออเดอร์เรื่องผ้าลายนคราชนะคะ ประมาณเดี๋ยวมาดูว่าหมื่นสี่หรือหมื่นห้านะคะ แป๊บหนึ่ง